ก็สวัสดีครับผม สวัสดีนะครับ ทุกท่านที่เข้ามารับชม คลิปมีประโยชน์มีสาระ นะครับผม ก็สวัสดีอีกครั้งนะครับ วันนี้มีอะไรมาให้ดูเอ่ยเดี๋ยวบอกก่อน คลิปผมจะพาไปดูพระเครื่อง หลักๆ ก็จะเป็นพระเครื่องของหรือวัตถุมงคลของหลวงพ่อคูณนะครับผมหรือ เป็นพระที่หลวงพ่อคูณท่านมีส่วนร่วมในการปลุกเสกหรือเป็นมวลสารที่ส่งไปปลุกเสกอะไรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวนี้ ผมนำ พระมารุ่นหนึ่ง หลายๆ คนมองข้ามพระรุ่นนี้นะครับ เป็นพระที่ออกที่วัดใหม่บ้านดอนนะครับผม จังหวัดนครราชสีมาปี 2517 นะครับ สำหรับวัดใหม่บ้านดอนเนี่ยก็จะออกพระมาหลายรุ่นอยู่หลายปีอยู่นะครับผม แต่ที่หยิบรุ่นนี้มาคือผมคิดว่าพิธีปลุกเสกเนี่ย น่าจะยิ่งใหญ่กว่าทุกรุ่นละ เนื่องจากมีพระเกจิร่วมปลุกเสกเนี่ยถือว่าก็เป็นเบอร์ต้นๆ ของทั้งจังหวัดนครราชสีมา แล้วก็อย่างของโซนภาคอีสานอะไรประมาณนี้นะครับผม เราไปดูกันเลยนะครับผม เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะ เดี๋ยวเราเริ่มกันตรงนี้เลย กล่อง ด้านหลังจะเป็นปูกล่องแบบนี้นะครับผม ปูกล่องพระอย่างเงี้ยครับผม ผม ไม่การันตีว่าเป็นยี่ห้อเดียวนะ แต่ จากที่ผมเห็นมาเนี่ย ก็จะเป็นประมาณ แบบนี้ครับผม จะไม่ค่อยมีอย่างอื่นนะครับผม แล้วก็ สำหรับรุ่นนี้ไม่ได้สร้าง เฉพาะพิมพ์แบบนี้นะครับ จะมีหลายพิมพ์มาก มีทั้งโลหะ มีทั้งพระกิ่ง พระบูชานะมีทั้งเหรียญ อันนี้จะเป็นเนื้อผง เป็นประมาณเนื้อผงพุทธคุณอะไรประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวเราจะไปดูกัน ระหว่างดูเนี่ยผมจะบรรยายไปด้วยแล้วกันนะครับผม โอเค มาสำหรับพระรุ่นนี้นะครับ จะเป็น ออกวัดใหม่บ้านดอนปี 17นะครับผม สำหรับองค์นี้เป็นพิมพ์นางพญา งิ้วดำนะเขาเรียกว่านางพญาพิมพ์นางพญานะครับ อันนี้จะเป็นนางพญางิ้วดำนะ จะทาทองนะครับผมมีแต่อันทาทองเป็นพิมพ์เล็กนะครับ แล้วก็จะมีพิมพ์ใหญ่พิมพ์กลางประมาณนี้นะครับผม จะมีไม่ทาทองก็มีนะครับ แบบนี้โอเค ข้างล่างจะเป็นวัดใหม่บ้านดอน ส่วนองค์พระพุทธรูปเนี่ยจะเป็นพระประธาน ของวัดใหม่บ้านดอนนะครับ ก็เป็นหลวงพ่องิ้วดำเหมือนกันนะครับผม ข้างหลังก็จะเขียนว่าพิเศษแล้วจะเป็นประมาณนี้ครับอักขระ นี่ โดย พิธีปลุกเสก พระรุ่นเนี้ย โดยพระเกจิที่เข้าร่วมการปลุกเสกเนี่ย เอาผมจะเท่าที่จำได้แล้วกันนะครับผม เท่าที่จำได้เลยเนี่ยจะเป็นหนึ่งหลวงพ่อนวลละคือพระเทพศรีมาภรณ์ วัดพระนารายณ์มหาราชจังหวัดนครราชสีมานะครับผม หลวงพ่อมุมวัดปราสาทเยอ หลวงพ่อมุมก็น่าจะรู้จักกันดีนะครับผมหลวงพ่อมุมวัดปราสาทเยอหลวงพ่อดัดวัดนกออกก็จะเป็นเกจิ ชื่อดังของจังหวัดนครราชสีมาอีกรูปนะครับผม หลวงพ่อดัดวัดนกออก หลวงพ่อวัดวัดกุจิกอันนี้จะเป็นสายเหนียวของ พระเครื่องสูงเนินเลยนะครับผมหลวงตะวัดเรียกว่าหลวงตะวัดนะวัดกุจิก พระจังหวัดนครราชสีมานะครับผม หลวงปู่เสาอย่างนี้สายเหนียวสูงเนินนะครับผมแต่ละรูปนะครับหลวงปู่เสาวัดกุดเวียนนะครับผม เอาเท่าที่จำได้นะครับผม หลวงปู่เสาหลวงพ่อตู้วัดศรีสาช้างนะครับหลวงพ่อตู้วัดศรีสาช้าง หลวงพ่อหวานวัดเขาถ้ำขามจังหวัดสระบุรีนะครับ แล้วก็จะมีหลวงพ่อผาง วัดอุดมคงคาคีรีเขตหลวงพ่อวันประมาณนี้นะครับ หลวงพ่อวัน วัดถ้ำอภัยดำรงธรรมนะครับ ที่ขาดไม่ได้เลยหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ของเราด้วยนะครับผมหลวงพ่อคูณก็จะมีหลวงพ่อทองใบวัดป่าจิตตสามัคคีอย่างนี้ครับผม ก็จะเป็นพระอาจารย์วิจิตรตอนนั้นท่านเป็นเจ้าวาดอยู่วัดใหม่บ้านดอน แล้วพระรุ่นเนี้ย จะมีมวลสารจากหลวงพ่อเต๋วัดสามงามนะครับคือ พระอาจารย์วิจิตรเนี่ยท่านไปรับมวลสารมาจากหลวงพ่อเต๋นะครับ ไปรับกับตัวเองนะครับผม น่าจะนิมนต์หลวงพ่อเต๋ได้มาปลุกเสกด้วยแต่ท่านน่าจะต้องติดอะไรสักอย่างนะครับผมเพราะผมมีรูปอยู่นะ รูปตอนที่ พระอาจารย์วิจิตรเนี่ยท่านไปรับนี่ท่านไปรับมวลสารจากหลวงพ่อเต๋นะครับผม นี่ครับ นี่พระครูอาคมวุฒิคุณนะครับอาจารย์อึ่งหรืออาจารย์วิจิตร เจ้าวาดวัดใหม่บ้านดอนนะครับ ก็ ขออนุญาตเพจทำเนียบพระเครื่องหลวงพ่อเต๋คงทองนะครับขออนุญาตยืมรูปเพื่อการศึกษานะครับผม ประมาณนี้นะครับ น่าจะผมตามความคิดของผมน่าจะ นั้น จะเป็น ท่านชรามากนะครับผมหลวงพ่อเต๋ น่าจะไปไม่ไหวนะครับ ท่านเลยให้มวลสารไปนะ โอเคครับผมปี17พระดีพศลึกน่าเก็บสะสมนะครับ พระสร้างมาสวยนะครับ หลายๆคนมองข้ามนะครับตามท้องที่นี่พระมีประสบการณ์มากเลยนี่มีประสบการณ์เยอะนะครับ ซึ่งข้อมูลที่ผมเอามาพูดตรงนี้ก็อ้างอิงมาจากหนังสือ ซึ่งเป็นหนังสือที่จัดสร้างจัดพิมพ์ขึ้นมาในปี 17 เหมือนกัน ซึ่ง เรียกว่าเป็นจัดสร้างเป็นอนุสรณ์นะครับผมเดี๋ยวผมไม่มีหนังสือแล้วแต่ผมมีรูปหน้าปกอยู่ หน้าปกนี่ โอเคประมาณนี้ครับผม จะเป็นหนังสือประมาณนี้นะครับซึ่งหาดูได้ยากมากเลยหนังสือเล่มนี้เมื่อก่อนเคยมีครับผมแล้วขายใครไปไม่รู้ปล่อยให้ใครไปไม่รู้ นี่พอจะมาหามาเก็บไว้หายากมาก ประมาณนี้นะครับผมโอเค เป็นพระที่สวยอีกรุ่นหนึ่งนะส่วนตัวผมคิดว่าเป็นพระที่สวยมากเลย ก็มีหลายรุ่นนะครับผม มีหลายรุ่นนะมีหลายปีนะที่สร้างกันออกมา แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นปี 17 น่าจะเป็นพระรุ่นนี้นะครับผมปีนี้ของวัดใหม่บ้านดอนที่มีพิธี ปลุกเสกเนี่ยถือว่า ก็เกจิร่วมปลุกเสก ก็มีชื่อเสียงโด่งดังกันไปนะครับผม โอเคผมสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผมขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับ ท่านที่เพิ่งจะเข้ามา ดูเป็นคลิปแรกครับผม คลิปก่อนหน้าก็มีทำไว้เยอะครับหลักๆก็เป็นของหลวงพ่อคูณนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับผม หรือใครมีความรู้อะไรที่พอจะ แลกเปลี่ยนกันได้ก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับผม โอเคครับผมอะไรผิดพลาดไปก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมก็ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม